สวัสดีครับ วันนี้มาชมสวนครับผม มาดูกล้วยไม้ ปรากฏว่าดีใจมากเลย เพชรหึงปลูกมาตั้ง 10 ปี วันนี้นะครับ ผมเห็นดอก โอ้โห ไม่เคยเห็นดอกอะไรที่มันสวยงามขนาดนี้มาก่อนเลย สวยมากครับ สวยมากเลยอ่ะ เพชรหึงกำลังแทงช่อ บางส่วนก็มีดอกออกมาแล้วครับ โอ้ยสวยงามมาก เห็นไหมครับ สวยงามมากเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังดอกตูม โอ้ยสวยจังเลยกำลังแทงช่อออกมา สวยงามมาก สวยงามมากครับ มีอยู่สองกอครับกำลังแตก โอ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าพญากล้วยไม้ เธอช่างสวยงดงามเหลือเกิน โอ้ยเพิ่งเห็นนะครับเนี่ย ปลูกเองตั้งนานแล้ว เพิ่งเคยเห็น โอ้ยรอมานานเลยอ่ะ รอมานานเลย สวยงามมาก ต้นไม้กล้วยไม้ อันนี้กอที่หนึ่งเห็นไหมครับ กอที่สองกำลังแตกกำลังแตกก็คือกอนี้สวยงามมากเลย รอชม รอชม ให้มันดอกออกมันให้มันเต็มกอเลยครับ โอ้ยกำลังแทงยอดออกมา โอ้ยงามมากงามมากงามมาก ต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกหน่อย โอ้แสดงว่าเราจะโชคดีนะเนี่ยนะครับ ถูกหวย น่าจะถูกหวยนะนี่งวดนี้ ถูกลอตเตอรี่ด้วยรางวัลที่หนึ่งไอ้ยาเพราะว่าเพิ่งเห็นพญากล้วยไม้ เพชรหึง ออกดอกครับ สวยงามมากประทับใจที่สุดเลยสวยงามมากครับเธอช่างงดงามเหลือเกินสวยไหมครับ สวยไหม ต้องถ่ายยังไง ซูมเข้าไปมันภาพเป็นมัวมัวเออ นี่สวยแล้ว โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามมาก เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดอกให้มันบานเต็มที่ ผมจะมาถ่ายรูปอีกครั้งพรุ่งนี้ ช่อนี้แหละ โอ้ย สวยจังเลย แค่นี้กัน